เริ่มต้นปีใหม่แล้วนะคะ เรามาฝึกสร้างความประทับใจเจ้านายชาวญี่ปุ่นของเรานะคะ ด้วยการกล่าวคำทักทายสวัสดีปีใหม่ด้วยภาษาญี่ปุ่นแบบเกรๆง่ายๆ สไตล์ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟด้วย 2 ประโยคนี้กันค่ะ ただいまภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยวันดีๆนะคะ ด้วยการกล่าวคำทักทายเจ้านายชาวญี่ปุ่น ด้วยภาษาญี่ปุ่นแบบเกรๆเพื่อสร้างความประทับใจต้นปีให้กับนายญี่ปุ่นกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไต่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะไต่จะมาแชร์ 2 ประโยคด้วยกันนะคะ ที่จะกลายเป็น 2 ประโยคที่สร้างความประทับใจให้กับเจ้านายชาวญี่ปุ่นของเราได้ไม่รู้ลืมตลอดปีใหม่นี้แน่ ๆ เลยค่ะ เราไปลุยกันค่ะ เริ่มจากประโยคแรกนะคะก็คือประโยคการกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีปีใหม่เป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เราจะใช้วิธีที่สั้นหน่อยนะคะ แต่ก็ยังมีความสุภาพอยู่นะคะ ก็คือประโยคนี้เลยค่ะ明けましておめでとう明けましておめでとうแบบนี้นะคะ ก็ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะนั่นเองค่ะ เราไปต่อที่ประโยคที่2นะคะ ประโยคนี้จะเป็นประโยคที่สร้างความประทับใจให้กับเจ้านายชาวญี่ปุ่นไม่รู้ลืมตลอดปีนี้เลยนะคะ สำหรับประโยคนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องจำ2ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ1นะคะ ประโยคเดียวใช้ได้ทั้งชีวิตที่แต่เคยแชร์ไปแล้วนะคะ ก็คือประโยคよろしくお願いしますよろしくお願いしますนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังจำประโยคนี้ไม่ได้นะคะ ให้กลับไปดูคลิปนี้นะคะ กับอีกหนึ่งคำศัพท์ที่เราจะต้องจำเพิ่มเติมก็คือคำว่าปีนี้นะคะคำว่าปีนี้ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโคโตชิโคโตชิ สำหรับคำนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 เสียง 3 พยางค์ด้วยกันนะคะ ก็คือโคโตชิโคโตชิแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำสองส่วนนี้เข้ามารวมร่างกันนะคะ โดยเราจะใช้คำช่วยอีกหนึ่งคำเข้ามาช่วยนะคะ ก็คือเสียงโมะนะคะ หรือคำช่วยโมะนั่นเองนะคะคำว่าโมะนะคะจะมาต่อท้ายคำว่าปีนี้นะคะ จากโคโตชิธรรมดานะคะ ห้อยด้วยเสียงโมะเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นโคโตชิโมะโคโตชิโมะนะคะ จริงๆคำช่วยโมะนะคะ มันจะมีนัยยะเหมือนคำว่า too ภาษาอังกฤษนะคะ too นะคะ ถ้าภาษาไทยก็คือด้วยนั่นเองนะคะ มันจะมีความหมายว่าปีนี้ด้วยเช่นกันแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ จากโคโตชิธรรมดานะคะ เติมเสียงโมะเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นโคโตชิโมะโคโตชิโมะนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะต่อด้วยประโยคเดียวใช้ได้ทั้งชีวิตก็คือよろしくお願いしますよろしくお願いしますนะคะ ประกอบร่างรวมกันนะคะ เป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบก็จะกลายเป็น今年もよろしくお願いします今年もよろしくお願いしますสำหรับประโยคนี้นะคะจะมีความหมายว่าสำหรับปีนี้ก็เช่นกันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่เราขอความกรุณาเขาตลอดอีก1ปีหลังจากนี้นะคะ ก็คือปีที่แล้วเราอาจจะสร้างความลำบากลำบนนะคะ ให้กับเจ้านายเรามาบ้างพอสมควรปีนี้ก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ สรุปนะคะวันนี้นะคะสิ่งที่เราเรียนรู้ไปก็คือ 2 ประโยคด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ประโยคกล่าวคำทักทายสวัสดีปีใหม่นะคะ เราจะใช้ประโยคสั้นๆ ง่ายๆว่า明けましておめでとう明けましておめでとうนะคะ แล้วก็จบด้วยประโยคที่ 2 เป็นการขอความกรุณาเขาตลอด 1 ปีนี้นะคะ ก็คือ今年もよろしくお願いします今年もよろしくお願いしますแบบนี้ค่ะ จบแล้วนะคะ2ประโยคกล่าวคำทักทายสวัสดีปีใหม่แบบเก๋ๆนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเปิดงานนะคะ แล้วก็จะได้ไปเจอเจ้านายชาวญี่ปุ่น หรือว่าเพื่อนร่วมงานชาวญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมท่องจำ2ประโยคนี้แล้วก็นำไปใช้จริงให้ได้นะคะ รับรองว่าจะเป็นการสร้างความประทับใจต้นปีใหม่ให้กับชาวญี่ปุ่นท่านนั้นแน่นอนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ภาษาคือการเลียนแบบนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเลียนแบบก็คือการพูดมันออกมานะคะ แล้วสิ่งที่แต่จะเน้นย้ำเสมอก็คือ อย่าลืม3 keyword นี้นะคะ ฝึกฟังนะคะ ฟังคลิปของต่ายนะคะ พูดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำไปใช้นะคะ ฟังพูดตามแล้วก็นำไปใช้จริงนะคะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือการฝึกนำไปใช้จริงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเริ่มงานนะคะ อย่าลืมจำ2ประโยคนี้แล้วก็ฝึกนำไปใช้จริงกับชาวญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง อย่าลืมมาเล่าให้ต่ายฟังด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย またね今年もよろしくお願いしますปีนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย またねแล้วเจอกันนะคะ。